สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาเก็บผักเด้อพี่น้องเด้อ เก็บผัก ผักหม อันนี้คือผักหมนะพี่น้อง ในกระถางนี่ผักหมแม่นหมดเลย อยากผักเลย อ่อนซ้อนคัก สิลวกผักหมกินกับตำบักหุ่งนะพี่น้องมื้อนี้เด้อ เอามาใกล้ๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆ ผักหมพี่น้อง สิเก็บลวกมื้อนี้นะครับ โอ้ย กล้องมันคือขี้ลายแต่มันนี่ สิเก็บจั่งใดล่ะท่านผู้ชม ถอนออกเลยเนาะ เพราะว่ากระถางสิปลูกมะเขือตอแหล สดๆ จากสวนนะคะ สดๆ จากสวนนะคะ ผักหม เอาเม็ดมัน ส่วนหนึ่งมันสิขึ้นจากธรรมชาตินะพี่น้องเด้อ ในมันหล่นลงสินะ อีกส่วนหนึ่งก็หว่านก็มี สิมีหว่าน วันนี้ก็สิจัดเต็มจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ <laughs> หน้าฮ้อนก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง คนบ่พอบาทนี่นะ <laughs> เอาที่สบายใจท่านผู้ชม อย่าว่ากัน ว่ากันความดันมันสิขึ้น คือบ่เอากรรไกรมานำมา เดี๋ยวกรรไกรก่อนเด้อ ตัดหากมันออก โอเลี้ยงแม่ข่อยแล้วว่าตัดไปหาก ฮากก็หมายถึงรากนะคะ ท่านผู้ชม เขาละพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang สิเป็นทรงนี้นะพี่น้องนะ คนบ่พอบาทอะพี่น้อง อย่าหัวซาไปเด้อ ไอ้มีตัดออกมันสิมีอันแนวสีแดงๆ นี่จังหน่อย มันจังสิคือผักหม อันนี้ก็สิเป็นต้นบักพริกเด้อพี่น้อง ไปก็ อันนี้มันขึ้นเองนะ ของบ่ได้หว่านหม่องนี้ มาจากไสบ่ ต้นใหญ่ๆ ข่อยก็สิเอาไปเหน็บ แล้วก็มันก็แตกขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเด้อ ว่าผักหมนะคะ โอ้ย แม่ตัดซ่อน แม่กันนี่ ฮอดหญ้าหั่น แต่ว่ากินหญ้าเด้อท่านผู้ชม บ่อึดบ่อยากหรอกพี่น้อง ยามหน้าฮ้อนแนวกิน อันซุมันสิ ต้นใดมันสิหมุกๆ แม่ก็สิเอาไปแปะเด้อพี่น้องนะ ไปแปะก็หมายถึงย้ายที่ไปปลูกหม่องอื่นนะพี่น้องเด้อ อยู่ในป่าบักพริกพี่น้องนะ นี่พี่น้อง นี่แหละค่ะ เบี้ยผักขม ได้กินแล้วเด้อพี่น้อง ล็อตแรก ล็อตแรก ส่ำนี้กำลังดีเลย คันเฒ่ามามันสิแข็ง ได้ลวกหนึ่งพอดีแล้ว เอาออกกัน เพราะว่ากระถางสิเอาเบี้ยบักเขือมาใส่ ลวกกินกับส้มตำ ดึงหัวออกอีกแล้ว ต้นนี้ไว้ถ้าเอาใหญ่ไปปลูก มันจั่งสิได้เก็บอันนี้กิน มาบักพริกเนี่ยพี่น้อง ซ่อนมา เอ้ย นี่ อันซื้อมาแต่นำเขาเจ้า มันสิเป็นดอกแล้วเด้อพี่น้อง เป็นหน่วยแล้ว ซื้อมา เอามาลงหลุมเลย อันนั้นก็เป็นผักไทรเด้อท่านผู้ชมนั่น เอ้ย แบบผ่าเลยพี่น้อง งามคักว่ะ งามคักค่ะท่านผู้ชม เบี้ยบักเขือตอแหลก็น้อยๆ หนึ่งพี่น้อง สิได้กินบ่บุ มันก็เอาออกจากอันนี้มัน จากเพาะชำ ที่ว่าอันบักเขืออันนี้ใหญ่แล้ว เขือเปราะ เป็นหยังคือจั่งบ่ตัดตั้งแต่อยู่ต้นมา <laughs> เป็นหยังก็ไปถอนมันมา ก็บ่ตัดเอา ไม่ได้ปึกอีกแล้ว ตัดเอาสิบ่ อันนี้ก็ผักเสี้ยนนะพี่น้อง สิหาแนวใส่อยู่ หลายต้นอยู่ ก่อนมันจะเป็นดอก เด็ดแล้วล่ะ เด็ดซะ เด็ดให้มันแตกอะ ถ้าเด็ดแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาอีกนะคะ เป็นจั่งซั้น แตกบานเวอร์เลยว่ะ ได้ลวกหนึ่งอยู่ท่านผู้ชม สวนผักน้อยๆ พี่น้อง พอได้กินอยู่ พอได้กินอยู่ท่านผู้ชม แล้วสิพาชมบักพริก นี่ค่ะ บักพริกนี่เนาะ มันซ่อนบ่ ดกนี่มันก็แตกได้ส่ำนี้แหละเนาะ ปลูกใส่อันละต้น ก็แตกได้ส่ำนี้นะ อันนี้คือบักเขือเปราะเด้อพี่น้อง มันมีสี่ต้น มันถืกแดด นั่นก็โหระพา โอ้ย โหระพานะ ตะไคร้ อันนั้นก็บักถั่วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็พริกหยวกแก่แล้วเนี่ย แก่แล้วเนาะ เอาไปใส่ผัดกะเพราได้ มะเขือเทศก็สิเป็นดอกแล้ว นี่มะเขือตอแหลเพาะ สิได้กินบ่บู สิทันบ่ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะคะ ผักอีตู่นี่น้อยนึง สะระแหน่ยิ่งเด็ดยิ่งแตก มันผักบุ้ง ผักแพวพุ้นน่ะ สวนน้อยๆ พี่น้อง พอได้กินอยู่ โอเค ไปพ้อกันตอนกิน